ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องเกษตรทุนน้อยนะครับ วันนี้จะพามาชมสวนทุเรียนนะครับ อีกสวนหนึ่งนะ ตอนนี้ก็บรรยากาศแบบว่าฝนตกแบบรินๆนะครับ หมอกกำลังลงนะครับ ช่วงนี้ ก็มาดูทุเรียนนะว่าใกล้จะตัดได้แล้วนะครับตอนนี้ โอเค ก็ตอนนี้ก็ตัดไปประมาณ 80% แล้วนะ
ครับนี่ก็จะเป็นทุเรียนที่เราตัดได้นะครับ ก็จะมีหมอนทองกับพวงมณีนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ราคาแล้วกันนะครับว่าคนที่ซื้อเนี่ยราคาส่งเนี่ยหน้าสวนเนี่ยเขาจะให้ราคาเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็มาถึงร้านค้าแล้วนะก็จัดแจงใส่ตะกร้านะครับชั่งกิโลนะครับ อันนี้เป็นราคาขายนะครับ ราคาขายหมอนทองเกรด A เนี่ยเบอร์ใหญ่เนี่ยก็จะอยู่ที่180นะครับ เบอร์เล็กเนี่ยก็จะอยู่ที่150นะครับ ส่วนพวงมณีเนี่ยก็จะขายประมาณ80 บาทถึง100นะครับ ทีนี้เรามาดูราคานะครับที่เขาให้นะครับ พวงมณี50 บาทนะครับ หมอนสวย100 บาทนะครับ เบอร์2 70 บาทนะครับ หนอนเจาะ40 บาท รวมเป็น 10,720 บาท อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เกษตรทุนน้อยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ